ครับ สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกันอีกครั้งครับ กับ Naihoi-Sunjon แชนแนลครับ มื้อนี้ 25 มิถุนายนพี่น้อง 2565 ครับ Naihoi-Sunjon อยู่ที่บ้านหนองคกปากช่องครับ ตำบลหนองคก อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง อ่ะ บ่ไกลบ่ไกลจากอำเภอเมืองศรีสะเกษเฮานี่แหละครับพี่น้อง อ่ะ ออกจากเมืองมาก็ประมาณ 4-5 โลครับพี่น้อง มื้อนี้เหมือนเดิมครับ Naihoi-Sunjon พาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวครับพี่น้อง มื้อนี้มีงัวแม่ท้องไซส์ใหญ่ครับ ท้องแก่ใกล้คลอดครับพี่น้อง สองแม่ครับ จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งครับพี่น้องว่าจะสวยแค่ไหนครับพี่น้อง เหมือนเดิมครับ ก่อนจะไปเบิ่งรายละเอียดของงัว ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่ากดซับสไครบ์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Naihoi-Sunjon ทำงานต่อไปครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งรายละเอียดของงัวกันครับ สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้มีสองแม่ท้องไซส์ใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับผม
มื้อนี้กลับมาพ้อกับพ่อเพิ่นอีกครั้งครับพี่น้อง อยู่บ้านหนองคกปากช่องครับพี่น้อง มื้อนี้มีใหญ่ๆ สองแม่เนาะครับเนาะ
ครับ
ท้องแก่ใกล้คลอดครับพี่น้อง นี่เป็นตัวแรกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ตัวแรกครับพี่น้อง งัวตัวนี้ หาใหญ่กว่านี้ก็จักสิว่าจังไดพี่น้อง งัวตัวนี้ใหญ่แฮงครับพี่น้อง นี่เบิ่งรอบๆ ก่อนเด้อ ความลึก ความหนา ความโบด เม็ดสีแดง ครบเครื่องครับพี่น้อง งัวแม่นี่ ที่สำคัญท้องครับพี่น้อง สถานะท้อง KF31 พี่น้อง นี่ ผสมวันที่ 8 เดือน 11 ครับพี่น้อง ก็คือได้ 8 เดือนบ่ครับคุณพ่อ
8 เดือนครับ
8 เดือนครับพี่น้อง นี่ ท้องแน่นอนเนาะครับเนาะ
ครับผม
ประกันท้องเด้อพี่น้องเด้อ ความสูงได้ วัดได้หลายปานใดคุณพ่อ
155 ครับ
ความสูง 155 เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ใหญ่หนาเลิก เบิ่งพี่น้อง ยืนกับคน นี่ ความสูงท้าย 155 ครับ เบิ่งพี่น้อง เหลี่ยมโต โครงสร้างครับพี่น้อง นี่ สูง 155 ครับ งัวอยากดิ้นแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เพิ่นบ่เคย นี่ครับ อยู่คอก บ่ได้ออกคอกครับพี่น้อง นี่ ลำโตดี เหลี่ยมดีครับพี่น้อง เบิ่งหนอกครับ หนอกตั้งตรงขาหน้าพี่น้องเด้อ นี่ครับ บือลึงงามครับพี่น้อง ตำหนิมีบ่คุณพ่อ
มีนมติ่งนิดนึงครับ
พี่น้อง งัวมีติ่งน้อยเดียวเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง
แต่ว่าพันธุกรรมมันสุดยอด
นี่ครับ พันธุกรรมดีครับ เนื้อหนังดี โครงสร้างดีครับพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงครับพี่น้อง กระดูกกระเดี่ยว แข้งขานี่ใหญ่ ใหญ่หมดทุกส่วนครับพี่น้อง ตัวนี้ เบิ่งท้ายพี่น้อง นี่ใช่ งวก ท้องใกล้คลอดแล้วพี่น้อง8 เดือนแล้วครับพี่น้องนี่ใหญ่หนาลึกครับพี่น้อง ตำนี้ก็คือมีติงเด้อพี่น้องเด้อนมมีติง
ติงนิดนึง
ที่เหลือบ่มีเนาะพอเนาะ
ครับ
สี่โค้งสุดขาทกขาถอนนี่แลนโซ่พร้อมบ่มีทกมีถอนพี่น้อง นี่เบื้องด้านหน้างัวสวยครับพี่น้องเบื้อง
งามเนี่ย
หนาครับใหญ่หนาเลิกครับพี่น้องตัวแรกนี่พ่อห้องไว้หลายปานไหนนอ
ตัวนี้เปิดไป160,000ครับ
160,000เด้อพี่น้องเด้อซ้ำได้2ตัวแล้วพี่น้องลูกในท้องลูก KF31 ครับ8 เดือนครับพี่น้องเอาไปรุ่นเอารุ่นจะว่าจะได้ตัวแม่หรือตัวผู้ครับพี่น้อง พ่อเพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วตัวนี้
ตัวนี้ลูกสองในท้องครับ
ลูกตัวที่2น้ำทองเนาะครับเนาะ
ครับผม
พี่น้องนี่ ของสวยใหญ่ๆหนาๆเลิกๆครับราคากับเนื้อผ้ากะเป็นตัวชี้วัดครับพี่น้องให้อยากให้ว่าเบิ่งตัวจริงครับพี่น้องนี่ ถ่ายเลิกดีครับกกหางเบิ่งพี่น้องกกหางนี่ ใหญ่กว่าแขนผมหลายครับพี่น้อง ใหญ่กว่าฝ่ามือพร้อมครับพี่น้องนี่ นี่
ใหญ่หนาครับตัวนี้
ใหญ่หนาลึกของแท้ครับพี่น้องบือลึงก็งามผลงานการใจลูกน่ะสิสุดยอดละครับพี่น้องแม่นี่ตัวแรกของคอกเพิ่นครับพี่น้องนี่คอกพ่อบีดครับพี่น้อง160,000 บาทราคาคุยได้เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
นี่ครับงวดตัวนี้ก็คือว่าครบเครื่องพี่น้องแดงโบดใหญ่เลิกแล้วก็ตะนอกตั้งครับ แข้งขาก็ดีหนาสวยครับพี่น้องนี่ใบหนาก็สวยครับ
เขาก็งามครับ
นี่เขางามเขาขึ้นงามเด้อพี่น้องเด้อหนังหนาพร้อมครับพี่น้องเบิ่งหลังเป็นแป้นครับแล้วก็เง่าครับพี่น้องเง่าเง่าเง่านี่ อยากให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงครับพี่น้องความใหญ่นี่สุดยอดครับตัวแรกเปิดไว้160,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ต่อรองได้ครับนี่เบิ่งเพิ่นยางโชว์พี่น้องนี่ สุดยอดครับนี่ตัวแรกครับพี่น้องพามาเบิ่งเดี๋ยวตัวสองนี่จะเป็นหัวโลนได้พี่น้องบาทนี่ผู้ใดแนมหางัวหัวโลนบาทนี่ นี่ครับตัวแรกของคอกเพิ่น พี่น้องครับแม่ที่สองมาแล้วครับผมนี่เป็นแม่หัวโลนเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นยังไงครับพี่น้องเม็ดสี แสบตาเหลือเกินครับพี่น้องนี่ตัวที่สองของคอก เพิ่นครับพี่น้องนี่ เบิ่งพี่น้องให้เบิ่งภาพรวมกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะเว้ารายละเอียดสู่พี่สู่น้องฟังครับพี่น้อง นี่ แดงดีครับหัวโลนครับพี่น้องนี่คุณพ่อครับผมถ่ายสูงเท่าไหร่นอแม่นี่
สูง150ครับ
ความสูง150เนาะครับเนาะเพิ่นเป็นงัว
ครับผม
F1 เนาะครับเนาะ
ว่า F1 ครับ
มีเอกสารมาบอกคุณพ่อ
เอกสารเขาส่งจดอยู่ครับยังบ่ทันได้มา
ทรงจดนะครับเนาะพี่น้องเอกสารทรงจดนะครับเด้อเพิ่นเป็นลูกตัวใดครับนี่
ลูกซีวายครับลูกสาวซีวาย
พี่น้องลูกสาว CY096 นะครับพี่น้องสถานะ F1 นะครับพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องนี่ครับผมนี่สังเกตได้พี่น้องนมลงเลยพี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้องเบื้องเต้า นมเริ่มลงแล้วพี่น้อง นี่ครับพี่น้องทองแน่นอน 100% ครับพี่น้อง ผสมเจ้าการเมืองครับพี่น้องนี่ครับผม22 ตุลาคม 64ครับนับมือนับวันได้แล้ว8 เดือนครับพี่น้องครับอีก3 มือครับ พี่น้องพร้อมกินน่องแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่เอานี่นี่ครับผมเดี๋ยวพาเบิ่งถ่ายเพิ่นแหน่จักหน่อย
สาวท้องแรก
นี่ถ่ายลึกถ่ายเปิดดีครับเป็นท้องแรกพร้อมบอกคุณพ่อนี่
ครับท้องแรก
พี่น้องสาวท้องแรกครับเป็นลูกเพิ่นนั่นเพิ่นเองนั่นเป็นลูกสาว CY096 เด้อพี่น้องเด้อสถานะ F1 ครับพี่น้องท้องเจ้าการเมืองได้8 เดือนครับพี่น้องเป็น
ครับ
งัวสาวท้องแรกครับแดงดีพี่น้องนี่ครับหัวโลนจากการเฮ็ดเขาด้วยเนาะพ่อเนาะ
ครับเฮ็ดเขา
นี่ครับนี่ครับผมพี่น้องอ่ะตัวที่สองของคอกเพื่อนผู้ใดแนมหางัวทองใส่ใหญ่หัวโลนครับพี่น้อง
เชื่องครับตัว
นี่ครับผมเชื่องแห้งครับพี่น้องนี่โบดครบเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ
ยางเว้ย
นี่ยางโซ่พี่โซ่น้องในอีละนี่
คุยอ้าย
โอ้
ตอนนี้
ตอนนี้คือชูข้อขึ้นแล้วใหญ่ยาวพี่น้องนี่วันหนึ่งเพิ่นอยากก้มเนี่ยจักหน่อยเขินกล้องบ่จักพี่น้องนี่ใหญ่ครับพี่น้อง นี่ นี่ครับพี่น้องอ้าวนี่เบิ่งเอาผู้ใดแนมหางัวหัวโลนท้องครับพี่น้องนี่นี่จัดทายืนได้สวยได้งามเด้อพี่น้องเด้อนี่ดากเปิดดีครับขนาดพี่น้องนี่ตัวนี้ห้องไว้หลายปานใดคุณพ่อตัวที่สองนี่
ตัวนี้เปิดไป140,000ครับ
140,000เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ราคาต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ราคาบ่แพงปานใดครับ
ตำหนิมีบ่คุณพ่อ
ตัวนี้บ่มีตำหนิครับ
ตำหนิบ่มีเนาะครับเนาะตัวที่สองนี่ประกันตำหนิให้เด้อพี่น้องเด้อนี่สาวท้องแรกครับพี่น้องเป็นลูกสาว CY096 สถานะ F1 รอใบเด้อพี่น้องเด้อนี่รอใบตะนอกตั้งๆครับ นี่ท้องเจ้าการเมืองครับพี่น้องเอกสารครบใบหลอดครบครับ22 ตุลาคมครับมือผสมครับถ้านับมือนี่ก็คือได้8 เดือนกับอีก3 มือครับพี่น้องซ้ำซื้อได้2ตัวครับพี่น้องในท้องนี่ออกมาก็คือว่าเป็นงัวสวยพันธุกรรมดีแน่นอนครับลูกสาว CY ท้องเจ้าการเมืองครับพี่น้องนี่ความสูง150บวกครับกกหางใหญ่ๆครับพี่น้องเบิ่งนี่เกือบถ่วมคนครับพี่น้อง เครื่องกันใหญ่ดำดีครับพี่น้องนี่กกหางนี่ใหญ่ดีครับครับ
เครื่องนี้ครับ
140,000 บาทเนาะคุณพ่อเนาะต่อรองได้ครับพี่น้องนี่อ่ะตัวที่สองของคอกเพื่อนผู้ใดมักมื้อนี้ผมพามาเบิ่งครับงัวทองไก่คอดทั้งสองแม่ครับทอง8
ครับ
เดือนทั้งสองแม่ครับพี่น้องนี่นี่เป็นตัวที่สองครับตัวนี้ตำหนิประกันให้เด้อเล็บเล็บดีเหมือนครับบด
เรียบงามครับ
ครบเครื่องครับพี่น้องน้ำไตน้ำล่างงามครับพี่น้องอ่ะราคาก็คือให้พี่น้องเบิ่งเอาพี่หน้าเอาครับความสวยความงาม อยากให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงครับ นี่ครับพี่น้องอ่ะตัวที่สองของคอกเพิ่นครับไปแล้วพี่น้องนี่ เดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อเพิ่นว่าเพิ่นสิมีงัวสาวน้อยครับพี่น้อง จะเปิดแบ่งปันพี่น้องเดี๋ยวจะออกจากคอกได้บ่เดี๋ยวจะจังเบิ่งกันพี่น้อง ครับพี่น้องเบิ่งงัวทองท้องแก่ๆใหญ่ๆสองตัวสองแม่ผ่านไปแล้วครับพี่น้องมาเบิ่งงัวสาวน้อยบ้างพี่น้อง สาวน้อย สวยพันธุกรรมดีพี่น้องครับ ผมนี่ครับโอ้ยยืนว่าเป็นนางงามนี่วัวสวยพันธุกรรมดีอีกแม่หนึ่งครับพี่น้องสาวน้อยครับตัวนี้เป็นลูกสาวล็อกโคเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
HK 688ครับพี่น้องนี่เอกสารมีเด้อพี่น้องเด้อสาวน้อยตัวนี้อายุ 8 เดือนพี่น้อง ใบหลอดครบครับพี่น้อง ลูกสาวล็อกโคครับพี่น้องนี่ นี่ครับผมความสูงนี่ประมาณเท่าไหร่คุณพ่อ
130ครับ
ท้าย130บวกเด้อพี่น้องเด้อแดงดีขนาดครับน้ำไตน้ำล่างงามครับพี่น้อง นี่สีแดงเม็ดบักขามครับตำหนิมีบ่คุณพ่อ
บ่ครับ
บ่มีตำหนิเนาะนี่เบิ่งพี่น้องกกหางเพิ่นนี่เครื่องดำครับพี่น้องนี่ ยืนเชิดยืนงามครับนี่ เอานี่ตำหนิบ่มีความสูง130บวก นี่ครับสวยครับพี่น้องตัวนี้ โลนจากการเฮ็ดเขาเนาะพ่อเนาะ
ครับเฮ็ดเขา
โลนจากการเฮ็ดเขาพี่น้องนี่ หนังหนาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งตั้งข้อเบิ่งหลายครับ บดครบเครื่องพร้อมครับพี่น้อง นี่ครับบือลึงก็ถือว่างามครับนมซีเนาะครับพ่อเนาะ
ครับนมซีครับ
บือนี่งามเด้อพี่น้องเด้อบืองามจากเล่านมมานี่ถึงตั้งข้อ
น้ำไตงามครับ
น้ำไตงามครับพี่น้องกระดูกกระเดี่ยวแข้งขาใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งข้อครับพี่น้องข้อหลายขนาดครับ นี่จะมีแผลน้อยเดียวเด้อพี่น้องแจ้งพี่แจ้งน้องเพื่อความสบายใจเด้อซื้อขายกันนี่แต่ว่าหายเรียบร้อยแล้วพี่น้องแผลนี่เบิ่งใบหน้าบ้างพี่น้องนี่หน้าก็สวยก็งามครับพี่น้อง นี่ตัวนี้เป็นงัวน้อยที่พ่อเพิ่นแบ่งปันครับพี่น้อง นี่โดนๆได้ออกคอกครับพี่น้อง คุณพ่อตัวนี้ห้องไว้หลายปานใดนอ
เปิดไว้52คะแนนครับ
พี่น้อง50,000กับ2,000 บาทเด้อต่อรองได้ครับพี่น้องตานอกตั้งๆท้ายม่วนๆโค้งๆเปิดๆครับพี่น้องนี่ ตัวที่3ของคอกเพิ่นครับพี่น้องนี่ก็ถือว่าอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะ
อนาคตแม่บอกครับ
พี่น้องเบิ่งมุมนี่
แข้งขาดีครับ
ข้อหลายครับพี่น้องนี่เอานี่52,000 บาทครับพี่น้องแข้งขาดีขาใหญ่ครับ บดครบเครื่องพร้อมครับประกันตำหนิให้เด้อตัวนี้โลนเฮ็ดเขาพี่น้อง
แดงจัด
แดงจัดๆเลยพี่น้องนี่อยากตื่นในจังหน่อย นี่52,000 บาทพี่น้องมักโทรมาครับพี่น้องคุณพ่อขอรายละเอียดการติดต่อนำแน่
เบอร์โทรศัพท์ 0994060704 อยู่
ครับผม
บ้านปากซองตำบลหนองคกอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ
พี่น้องผู้ใดไก่ไกลมาหางัวแถวจังหวัดศรีสะเกษครับแวะเขามาเบิ่งงัวนำพ่อเพิ่นได้ครับพี่น้องมีงัวใส่ใหญ่เขามาให้พี่ให้น้องเลือกเบิ่งเลือกชมเรื่อยๆครับรวมไปถึงสาวน้อย งัวนอกจากที่นำเสนอไปเด้อพี่น้องเด้อจะมีโคมแม่ลูกแม่ท้องอีกหลายตัวครับพี่น้องคอกเพิ่นมี10กว่าตัวครับแต่มื้อนี้เปิดคร่าวๆไปให้พี่ให้น้องได้แบ่งปันไป3ตัวครับพี่น้องเพื่อค้นหาแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้อง บ้านหนองโคกปากช่องเด้อพี่น้องเด้ออำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง มื้อนี้ขอบคุณครับ ติดตามได้รับชมครับเจอกันไหมพี่น้องคลิปหน้าสวัสดีครับ